ขอคะแนนให้กับตัวเองค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าเลือกคนที่ท่านรัก เลือกพรรคที่ท่านชอบ ถ้าให้รอบคอบเลือกคนเบอร์หนึ่งเลือกพรรคเบอร์เก้าขอบัตรสองใบให้กับพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบค่ะ
ได้หมดจ้าชื่อกันได้บ้างได้เบอร์หนึ่งเด้อฝากพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งนี่นะคะเบอร์หนึ่งเลือกคนเบอร์หนึ่งเลือกพรรคเบอร์เก้าหมดจ้าชื่อหมดได้บ่ มาขอคะแนนให้ตัวเองค่ะได้เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ คนเบอร์หนึ่งค่ะ
วันนี้เราก็จะเดินทางในฝั่งซ้ายของเขตเลือกตั้งนะคะ ก็คืออำเภอรัตนวาปีทั้งหมดนะคะพรุ่งนี้เราจะเดินทางฝั่งขวาก็คืออำเภอพลวิสัยกับเฝ้าไร่ฝากพี่น้องประชาชนติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปบอกกล่าวค่ะ มด ชนกจันทาทองผู้อาสาเป็นตัวแทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองนั้นได้หมายเลขหนึ่งค่ะกล่าวนะคะว่าพรรคเพื่อไทยของเราได้หมายเลขเก้าค่ะ เลือกคนที่ท่านรัก เลือกพรรคที่ท่านชอบถ้าให้รอบคอบ เลือกคนเบอร์หนึ่งเลือกพรรคเบอร์เก้ากาค่ะค่ะกาพรรคเพื่อไทยทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์เก้าทั้งสองใบจ้า เบอร์ใช่โย่
ทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโอโอโอ